คงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า SAMSUNG LED TV คือสุดยอดเทคโนโลยีด้านจอภาพ ไม่เพียงแต่ยกระดับสุนทรียภาพของการรับชม แต่ยังพลิกโฉมหน้าของการดีไซน์ด้วยครับ เพราะเทคโนโลยีหลอดภาพ LED มีขนาดเล็ก พร้อมความล้ำหน้าของ SAMSUNG ในการผลิตชิปที่รวมการทำงานต่างๆ ได้ในชิปตัวเดียว ง่ายๆครับ คือลดจำนวนชิปเหลือเพียง 2 ใน 3 จึงทำให้ SAMSUNG LED TV สามารถออกแบบให้เพรียวบางเพียง 1.17 นิ้ว และ SAMSUNG ยังเป็นผู้เดียวที่ผลิต Built-in Tuner ในตัวได้ จึงเป็น Truly Wall Type ที่มีช่องว่างระหว่างผนังเพียง 15 มิลลิเมตร แปลงโฉมทีวีให้กลายเป็นกรอบรูปมีชีวิตในบ้าน เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่อย่างผมจริงๆครับ SAMSUNG LED TV ปฏิวัติโลกแห่งดีไซน์สู่สุดยอดการดีไซน์แบบบางเฉียบ เป็นจริงแล้ววันนี้ SAMSUNG ผู้นำเทคโนโลยี LED TV ระดับโลก